สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำเพื่อให้นักศึกษาบันทึกผลการทดลองปฏิบัติการที่ สี่ การวิเคราะห์ปริมาณกรดและการเตรียมบัฟเฟอร์นะคะ เรามาที่การทดลองตอนที่ หนึ่ง เราจะชั่ง สารโซเดียมไฮดรอกไซด์เพื่อไปเตรียมสารมาตรฐานทุติยภูมิ เราจะชั่งประมาณ สอง กรัมค่ะ น้ำหนักที่แสดงที่หน้าปัดของเครื่องชั่งอันนี้ก็จะได้ ไม่สามารถนำไปคำนวณความข้นที่ถูกต้องได้นะคะ เราก็จะ ชั่งสารมาตรฐานปฐมภูมิต่อเลยนะคะ ซึ่งในการทดลองนี้ก็คือ สาร เค เอช พี ค่ะ ที่เราอบไล่ความชื้นเรียบร้อยแล้ว น้ำหนักโมเลกุล สองร้อยสี่จุดสองสาม เรากดแทที่เครื่องชั่ง แล้วเราจะตัก เค เอช พี ใส่เข้าไป ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า กรัมนะคะ เราจะบันทึกละเอียด สี่ ตำแหน่ง เราจะทำทั้งหมด สาม การทดลอง ก็คือ สาม ซ้ำนะคะ ตอนนี้กำลังพยายามค่อยๆเขี่ย เค เอช พี ลงไปในขวดรูปชมพู่เพื่อให้ได้น้ำหนักใกล้เคียงกับที่ต้องการก็คือประมาณ ศูนย์จุดสองห้า กรัม เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ชั่งแล้วได้น้ำหนักที่ต้องการแล้ว จะบอกนักศึกษาว่าให้จดบันทึกผลการทดลองตอนไหนนะคะ ได้ใกล้เคียงแล้ว เดี๋ยวรอให้ ตาชั่งนิ่งแล้วก็ตัว G ขึ้นนะคะ ตรงนี้จดน้ำหนักครั้งที่หนึ่ง เราก็จะชั่ง ขวดที่สอง เราก็กดแทเพื่อเซต เครื่องชั่งให้เป็นศูนย์นะคะ ชั่งครั้งที่สอง ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า กรัมเช่นเดิมค่ะ เราก็จะจดน้ำหนักที่แน่นอน ที่เครื่องชั่งอ่านน้ำหนัก เค เอช พี เป็นสารมาตรฐาน ปฐมภูมิ ดังนั้นนักศึกษาจะต้องใช้น้ำหนักจริงอันนี้ ไปคำนวณความเข้มข้นหรือจำนวนโมลที่แน่นอนของสารมาตรฐานปฐมภูมินะคะ น้ำหนักของ เค เอช พี ครั้งที่สองค่ะ เราก็จะชั่งครั้งที่สาม กดแทเพื่อให้เครื่องชั่งเซตศูนย์ ชั่งประมาณ ศูนย์จุดสองห้า กรัมเช่นเดิมค่ะ ครั้งที่สาม เห็นเทคนิคการชั่งใช่ไหมคะ เราจะมีช้อนตักสารเพื่อที่จะค่อยๆเขี่ยสารลงไปในขวดชั่งนะคะ เพื่อให้ได้น้ำหนักใกล้เคียงกับที่เราต้องการ เดี๋ยวปิดเครื่องชั่งเสร็จแล้วตัวอักษร G ขึ้นที่หน้าปัด ตรงนี้นักศึกษาบันทึกน้ำหนัก เค เอช พี ครั้งที่สามค่ะ เมื่อเราชั่งสารเรียบร้อยแล้ว เราจะกลับไปที่โต๊ะการทดลอง เพื่อที่จะไปเตรียมสารละลาย โซเดียมไฮดรอกไซด์ เพื่อทำการ standardize เรามาที่โต๊ะแลบนะคะ ตรงนี้จะมี buddy ช่วยทำการทดลองนะคะ เหมือนเวลาที่นักศึกษาทำแลบเราก็จะทำกันกับเพื่อนเป็นคู่นะคะ ตอนนี้เราจะละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ ซึ่งเป็นเกล็ดค่อนข้างใหญ่นะคะ ละลายแล้วก็ปรับปริมาตรคร่าวๆ เห็นไหมคะ เราไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่มีความแม่นยำสูงนะคะ เราละลายก่อนในบีเกอร์ มันจะละลายยากนะคะ เราละลายยังไม่หมดแต่เราก็รินเอาสารละลายส่วนใสแล้วก็กรอกน้ำเข้าไปละลายอีกนะคะ อาจจะทำแบบนี้หลายๆรอบนะคะ น้ำที่เราใช้นะคะ เราจะตวงด้วยกระบอกตวง เราจะเตรียมปริมาตรประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ เราได้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรแรกแล้ว เวลาเราทำการทดลองเราก็จะมี buddy ช่วยทำงานใช่ไหมคะ เพื่อที่จะทำการทดลองได้เสร็จเร็วขึ้น เราจะละลายด้วยน้ำช่วยจำนะคะ ตอนนี้เรากำลังตวงมาอันที่สองก็คือถ้าเราปรับปริมาตรหมด ตรงนี้เราก็จะได้ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตรค่ะ เราจะต้องเติมน้ำให้ได้ครบ ห้าร้อย นะคะ เราก็จะตวงน้ำมาอีก หนึ่งร้อย ที่สามค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีกระบอกตวงขนาดใหญ่เนาะ ถ้าเรามี ห้าร้อย เราก็สะดวกค่ะ ก็ตวงมา ห้าร้อย ทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆละลาย เรามี หนึ่งร้อย ก็ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทำหลายรอบก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงความเข้มข้นก็คร่าวๆอยู่แล้ว เราก็ได้ สี่แล้วนะคะ เราได้สี่แล้ว เราก็จะตวงอันสุดท้ายค่ะ ห้ากระบอกเราก็จะได้ครบ ห้าร้อย มิลลิลิตร โดยประมาณนะคะ ความเข้มข้นที่เราได้ เราเตรียมปริมาณคร่าวๆเพื่อที่จะ เพราะเตรียมเตรียมแน่นอนก็ไม่ได้ความเข้มข้นที่ถูกต้องอยู่แล้ว เราก็ต้องไปทำ standardize กับสารมาตรฐานปฐมภูมิอยู่แล้วค่ะ โซเดียมไฮดรอกไซด์เวลาละลายจับดูจะร้อนหน่อยเป็นการละลายโดยการเกิดปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะ จับดูที่บีกเกอร์จะร้อนหน่อย บางทีเราเตรียมความเข้มข้นสูง ภาชนะจะร้อนนะคะ มันก็จะทำให้การละลายช้าขึ้นนะคะ ละลายค่อนข้างยากก็ต้องกวนจนละลาย จะใช้เวลาค่อนข้างนานในการละลายค่ะ ละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้สารละลายสต๊อกโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นน่าจะคร่าวๆประมาณใกล้เคียง ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ คราวนี้เราก็จะเตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์ใส่ในบิวเรตก่อนการใช้งานนะคะ ตอนใช้งานนักศึกษาก็แบ่งใส่บีกเกอร์ใบเล็กนะคะ เพื่อให้สะดวกในการเทสารลงไปในบิวเรตค่ะ ก่อนการใช้งาน เราก็มาเตรียมบิวเรตนะคะ การเตรียมบิวเรตขั้นแรกปิด stopcock นะคะ ก่อนเติมสาร เตรียมบีกเกอร์ทิ้งสารให้พร้อม กรอกสารเข้าไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่จะกลั้วบิวเรตก่อนการใช้งาน กลั้วก็คือมากลิ้งให้สารละลายสัมผัสพื้นผิวข้างใน เสร็จแล้วไขออกตรงปลายของให้ผ่าน stopcock นะคะ เพื่อเป็นการชะเอาสิ่งปนเปื้อนที่อาจจะติดอยู่ที่พื้นผิวข้างในของเครื่องแก้ว ปล่อยที่บีกเกอร์ทิ้งสาร จากนั้นเราก็จะมาเติมสารละลายที่จะใช้งานลงไป เติมต่ำกว่าระดับสายตานะคะ เพื่อป้องกันอันตรายในการที่สารปลิวกระเด็นเข้าตานะคะ แล้วติดตั้งบิวเรตเข้าไปที่บิวเรต clamp นักศึกษาสังเกตเห็นปลายบิวเรตไหมคะ จะมีฟองอากาศ เราจะต้องจัดการไล่ฟองอากาศที่ปลายให้เรียบร้อยก่อนการใช้งานนะคะ พอไล่ฟองอากาศเรียบร้อยแล้ว เรามาปรับปริมาตรเริ่มต้นก่อนการใช้งานค่ะ เดี๋ยวเอากระดาษสีขาวมาวางเป็น background ข้างหลัง จะเห็นชัดขึ้นนะคะ ตรงนี้คือปริมาตรเริ่มต้นก่อนการไตเตรตครั้งที่หนึ่งค่ะ เราไปเตรียมสารละลายมาตรฐานปฐมภูมิ เค เอช พี ที่เราชั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะละลายด้วยน้ำกลั่น ปริมาตรคร่าวๆนะคะ เราจะละลายด้วยปริมาตรประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร เค เอช พี เป็นเกลือที่ค่อนข้างละลายยากนะคะ นักศึกษาจะต้อง นำขวดรูปชมพู่มาแกว่ง หรือเขาเรียกว่าเทคนิคการ swirl นะคะ หมุนเป็นวงกลมเพื่อให้ เค เอช พี ละลายนะคะ เรามี buddy เราก็ช่วยกันทำงานนะคะ ในการทำการทดลองเขย่าแล้วเราต้องสังเกตนะคะว่าทุกเกล็ดทุกเม็ดที่ก้นขวดค่ะ ต้องละลายจนหมด ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะ นักศึกษาจะต้อง แกว่งเขย่าคนจนกระทั่ง ของแข็งทุกเกล็ดทุกเม็ด ของ เค เอช พี ละลายจนหมดนะคะ อันนี้มองเห็นไหมคะ ใส นะคะ ไม่มี ไม่มีเหลือแล้วนะคะ ละลายจนหมด อันนี้คือขวดที่หนึ่งนะคะ ส่องดูนะคะ ถ้าละลายไม่หมดเนี่ยผลการทดลองเราก็จะคลาดเคลื่อนนะคะ ยัง ยังเหลือนะคะ ตรงนี้ เค เอช พี เป็นเกลือที่ ค่อนข้างละลายยากนะคะ ก็เราก็จะช่วยกัน เตรียมละลายน้ำไว้นะคะ ถ้าเราละลายขวดที่หนึ่งเสร็จเราไตเตรตเสร็จ เพื่อนอีกคนก็ ทำขวดที่สองเราก็ไตเตรตต่อได้เลยนะคะ ก็จะทำให้เราทำการทดลองเสร็จได้ไวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักศึกษามาทำการทดลองจริงๆก็ต้องแบ่งงานกันทำ วางแผนมาแล้วก็ต้องแบ่งงานกันนะคะว่า ทำอย่างไรให้การทำงานเรามีประสิทธิภาพแล้วก็เสร็จงานได้เร็วขึ้นค่ะ เราจะส่องดูที่ก้นขวดนะคะ ละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใสไม่มีเกล็ดของแข็งเหลืออยู่ เราก็จะเติม indicator ที่ใช้ในการทดลองวันนี้ก็คือ ฟีนอฟทาลีนนะคะ เราจะหยดฟีนอฟทาลีน สองถึงสาม หยดค่ะ ตรงนี้นักศึกษาบันทึกปริมาตรเริ่มต้นแล้วใช่ไหมคะ บันทึกให้ถูกต้องตามหลักการนะคะ บิวเรตอ่านกี่ตำแหน่งก็ใส่ให้ถูกต้องค่ะ ถ้าใส่ไม่ถูกต้องตามหลักการนักศึกษาจะโดนหักคะแนน รายงานนะคะ ตรงนี้ การสังเกตสีที่จุดยุติก็คือ สารละลายเปลี่ยนจากใสไม่มีสีเป็นสีชมพูจางค่ะ สีชมพูจางนะคะ ถ้าเรียนแลบกับครูครูก็จะบอกว่าจางแล้วใส่สามไม้ยมุกนะคะ จางๆค่ะ คือเอาเท่าที่ตาสังเกตได้ว่าเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แต่ก็บางทีการทดลองตรงนี้ก็ทำยากเหมือนกัน ถ้าบางทีแค่หยดเดียวก็ไปแล้วนะคะ มันก็จะมีการทำเทคนิคครึ่งหยดอะไรเข้ามาช่วยนะคะ เราจะช้าแค่ขวดแรกค่ะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าขวดแรก ที่เราใช้น้ำหนัก เค เอช พี ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า กรัมเนี่ย เราใช้สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้ประมาณกี่มิลลิลิตรค่ะ ถ้าเรารู้ขวดแรกเราทำไตเตรตขวดต่อไปเราก็จะทำได้เร็วขึ้นค่ะ เราจะมีการฉีดน้ำกลั่นนะคะ เพื่อล้างชะเอาสารที่มันห้อยอยู่ตรงปลายบิวเรตลงไปทำปฏิกิริยากันให้หมดนะคะ เราจะปล่อยให้มาค้างที่ปลายเห็นไหมคะ หยดสารที่ปลายค่ะ เราก็จะฉีดล้างด้วยน้ำกลั่น เพื่อชะสารครึ่งหยดที่อยู่ตรงปลายลงไปทำปฏิกิริยา เพื่อให้ได้สีชมพูจาง จางๆค่ะ สามไมยมุกอย่างที่บอกนะคะ สิ่งที่เราต้องการคือ จุดยุติที่ใกล้เคียงกับจุดสมมูลมากที่สุด นั่นคือสิ่งที่เราอยากได้ในการทำไตเตรตจะช้าหน่อยในการทำขวดแรกค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ เห็นสีชมพูไหมคะ สวยมากค่ะ เราก็จะไปอ่านปริมาตรสุดท้ายของการ Standardize ครั้งที่หนึ่งค่ะ นักศึกษาเห็นตัวเลขไหมคะ เดี๋ยวจะแพนมาให้ตรงๆ อ่า เดี๋ยวมุมกล้องได้ไหมคะ อ่านสองตำแหน่งนะคะ อ่า เดี๋ยวซูมเข้ามาอีกค่ะ เมื่อกี้อยู่ไกลไปหน่อย อ่า ได้นะคะ สองตำแหน่งค่ะ เราก็จะไตรเตรต flask ที่สองต่อเลยนะคะ flask ที่สองอย่าลืมนะคะ อย่าลืมใส่ฟีนอฟทาลีนนะคะ ถ้าเด็กๆลืมใส่ indicator เมื่อไหร่ แล้วก็ทำยังไงก็ไม่ถึงจุดยุติค่ะ เราก็จะหยดฟีนอฟทาลีน แล้วก็ไตรเตรตค่ะ อย่างรวดเร็ว เมื่อสักครู่เนี่ยเรารู้คร่าวๆแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะใช้ปริมาตรเท่าไหร่ ถึงจุดยุติ เราก็ปล่อยเร็วค่ะ ปริมาตรสุดท้ายของการทดลองครั้งที่หนึ่งจะมาเป็นปริมาตรเริ่มต้นของการไตรเตรตครั้งที่สองค่ะ ตรงนี้เราจะเสร็จไวขึ้นนะคะ เพราะว่าเราปล่อยเร็วในช่วงแรก แล้วเราก็จะทำช้าๆ ในช่วงใกล้ถึงจุดยุติค่ะ เราทำครึ่งหยดนะคะ นักศึกษาจำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ การไตเตรตครึ่งหยด ได้แล้วค่ะ สีของจุดยุติคือสีชมพูจางค่ะ เราจะอ่านปริมาตรสุดท้ายของการไตเตรตครั้งที่สองค่ะ อันนี้เห็นตัวเลขเนาะ เดี๋ยวจะแพนให้เห็นท้องน้ำตรงๆนะคะ เดี๋ยวโฟกัสก่อนนะคะ อ่านได้นะคะ ค่ะ เสร็จการทดลองซ้ำที่สอง เรามาต่อกันที่ซ้ำที่สามค่ะ ปริมาตรสุดท้ายของซ้ำที่สองก็จะเป็นปริมาตรเริ่มต้นของซ้ำที่สาม ใส่ฟีนอฟทาลีนเรียบร้อยแล้ว ไตเตรตต่อได้เลยค่ะ เรารู้คร่าวๆแล้วเนาะว่าไขเร็วได้เท่าไหร่ ตอนที่ไขเร็วเนี่ยตาเราจ้องข้างบนค่ะ เพื่อที่เราจะหยุดตรงสเกลตรงที่เรา mark ไว้ แล้วเราค่อยทำไตเตรตช้าๆ เมื่อใกล้ถึงจุดยุติเมื่อเราทำการทดลองครบทั้งสามซ้ำแล้ว นักศึกษาจะต้องนำน้ำหนัก เค เอช พี ในแต่ละครั้ง ไปคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์แต่ละครั้งนะคะ ทั้งหมด สาม ครั้ง พอคำนวณเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ความเข้มข้น สาม ครั้ง นักศึกษานำผลการคำนวณความเข้มข้นทั้ง สาม ครั้งมาหาค่าเฉลี่ย เราได้ความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เฉลี่ย แล้วเราเขียนสติกเกอร์นะคะ label ติด ข้างขวดนะคะ เราจะเก็บสารละลายมาตรฐานทุติยภูมิโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เรารู้ความเข้มข้นของเราแล้ว นะคะ ไว้ใช้ในการทดลองต่อๆไปค่ะ โดยเก็บไว้ในขวดพลาสติกนะคะ อันนี้ได้จุดยุติที่สามแล้วค่ะ เราจะมาอ่านปริมาตรนะคะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวเลื่อน เลื่อนบิวเรตขึ้นนิดนึง ค่ะ เลย สามสิบห้า มายังไม่ถึง สามสิบหก เนาะ เดี๋ยวโฟกัสให้ค่ะ ได้นะคะ ค่ะ เราก็จะเสร็จการทดลองตอนที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้นักศึกษา ถ้าตอนที่ทำนะคะ หนูจะต้องเทเก็บสารไว้ในขวด พลาสติกนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไว้เลยนะคะ เตรียมไว้เลยไว้ในขวดพลาสติก ที่ต้องเก็บไว้ในขวดพลาสติก นะคะ เพราะว่า สารตัวนี้นะคะ มันจะกัดกร่อนแก้ว มันจะทำให้แก้วเราขุ่น เราจะต้องเก็บไว้ในขวดพลาสติก เพราะว่ามันกัดกร่อนแก้วนั่นเองค่ะ เราก็จะ ตอนนี้เรายังไม่ได้คำนวณความเข้มข้นที่แน่นอน เราก็ วางไว้ค่ะว่าเราคำนวณเสร็จเราค่อยมาเติมความเข้มข้นที่แน่นอน เราก็เขียนแค่ชื่อสารไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแปลผลกันทีหลังนะคะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปการทดลองตอนที่หนึ่งแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ